มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ของฝากจากคุณลุง ตรงข้ามบ้านค่ะ เมื่อเช้า คุณลุงข้างบ้าน เขาให้ แฟนเขาเอามะม่วง มาให้บ้านเคลียร์ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะนี่ น่าจะเป็นมหาชนก อันนี้น่าจะเป็นมหาชนก อันนี้น่าจะทองดำหรือไงเนี่ย ทองดำหรือหนองแสงก็ไม่รู้ เนี่ย สุกกำลังกินเลย มหาชนกก็ นี่ สุกปากตะกร้อกำลังกินเลยเนี่ย แบบเนี้ย กินอร่อย อันนี้น่าจะเป็นหนองแซงหรือเปล่า หนองแซงหรือว่าทองดำก็ไม่รู้ เอามาฝาก มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี นี่ค่ะ มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ นี่กำลังกินเลย โอ้โห กล้วยน้ำว้าของชอบเลย เดี๋ยวเคลียร์ว่าจะเอามาต้ม ต้มเกลือ กล้วยน้ำว้าต้มเกลือ เฟิร์นกินไหม กล้วยน้ำว้าต้มเกลืออร่อยนะ อร่อยมาก กล้วยน้ำว้าต้มเกลือค่ะ เคลียร์เคยต้มกิน อร่อย นี่ค่ะ คุณลุงใจดีข้างบ้านเอามาฝาก มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี